สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาดูดวงชะตาประจำเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กันนะคะสำหรับคลิปนี้เป็นคลิปของคนลัคนาราศีกรกฎกันนะคะ ว่าคนราศีกรกฎจะเป็นอย่างไรในเดือนนี้นะคะ ก่อนอื่นเราดูก่อนว่ามีดาวอะไรย้ายนะคะ เดือนนี้มีดาวที่ย้ายสำคัญสำคัญคือดาวมฤตยูค่ะ ดาวมฤตยูเนี่ยนะคะโคจรเข้าสู่ราศีพฤษในวันที่ เจ็ด กรกฎาคม นะคะ เวลา สิบสี่นาฬิกายี่สิบหกนาที ซึ่งถือว่าเป็นดาวที่มีความสำคัญมากนะคะ เพราะว่าเป็นดาวแห่งการพลิกผัน เป็นดาวแห่งการปฏิวัติการล้มล้าง การเปลี่ยนแปลงนะคะ การพลัดพรากความตายอย่างเงี้ย โหเยอะแยะเลยเนี่ยนะคะ ความหมายในการหักล้างเยอะแยะนะคะ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยู่ที่พื้นดวงเราด้วยนะคะ ว่าพื้นดวงของเราเนี่ยราศีนี้เป็นเรือนอะไร แล้วก็มีดาวอะไรตั้งรับอยู่นะคะ ถ้าเป็นดาวสุภเคราะห์ก็น่าจะออกไปในทิศทางที่ดี ถ้าเป็นบาปเคราะห์ก็ต้องระมัดระวังให้มากหน่อยนะคะ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่มองเห็น นะคะ ดาวที่ย้ายในเดือนนี้ก็จะมีดาวพุธนะคะ ย้ายเข้าสู่ราศีกรกฎวันที่ สิบสอง และย้ายเข้าสู่ราศีสิงห์วันที่ ยี่สิบแปด ดาวศุกร์ย้ายเข้าสู่ราศีเมถุนวันที่ สิบสี่ ดาวอาทิตย์ย้ายเข้าสู่ราศีกรกฎวันที่ สิบเจ็ด นั่นเองนะคะ ก็มีดาวหลายดวงนะคะที่มีการย้าย ทีนี้เรามาดูกันว่าจะเป็นอย่างไรนะคะ คนลัคนาราศีกรกฎเนี่ยนะคะ ในเรื่องการงานนะคะ การงานของเจ้าชะตาเนี่ยนะคะ มีการพัฒนาการเปลี่ยนแปลงในทิศทางที่ดีขึ้นแน่นอน ทั้งนี้ทั้งนั้นดาวอังคารนะคะ เป็นเกษตรอยู่ในเรือนกัมมะนะคะ แต่คู่กับดาวราหูเนี่ยนะคะ มันก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรที่ ทำให้เรา บางทีก็ รวดเร็วนะคะ ทำให้เรางง ทำให้เราฉงนได้ว่า เอ้ย อังคารราหูเข้ามาอยู่ในเรือนกัมมะ ทำให้งานเรามีการปรับเปลี่ยนโยกย้ายอะไร อย่าง ที่เราไม่คิดก็ได้นะคะ อันนี้เป็นสิ่งที่มองเห็น และดาวราหูเนี่ยนะคะ เป็นดาวเจ้าเรือนมรณะด้วยเนี่ยนะคะ เข้ามาร่วมกลุ่มในเรือนกัมมะ เพราะฉะนั้น สิ่งที่ปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงนี้อาจจะเกิดขึ้นกับคนลัคนาราศีกรกฎได้นะคะ ในเรื่องการงาน ส่วนเรื่องการเงินเนี่ยนะคะ การเงินเป็นอย่างไร การเงินของเจ้าชะตาเนี่ยนะคะ ในช่วงครึ่งเดือนแรกเนี่ยนะคะ อาจจะมีรายจ่ายเยอะแยะ มีอะไรที่ต้องจับจ่ายใช้สอยเยอะพอสมควรเลยนะคะ เพราะว่าเนื่องด้วยดาวเจ้าเรือนกระดุมพระยังตกวินาศอยู่นะคะ แต่เมื่อหลังวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคมไปเนี่ยนะคะ ดาวอาทิตย์เจ้าเรือนวินาศเข้ามาร่วมกลุ่มรักเนี่ยนะคะ ก็ส่งผลให้เจ้าชะตาอาจจะมีการเงินที่กระเตื้องขึ้น นะคะ แต่ว่า อาทิตย์อยู่ในเรือน เจ้าตัวหรือว่าหมายถึงว่าอาทิตย์อยู่ในเรือนตัวตนของเราก็จริงนะคะแต่มีดาวเสาร์เล็งเนี่ยนะคะซึ่งดาวเสาร์กับดาวอาทิตย์เนี่ยถ้าเล็งกันนะคะเป็นดาวคู่ธาตุไฟเนี่ยนะคะ แล้วก็มีแนวลักษณะที่ว่า ค่อนข้างที่จะส่งกระแสถึงกันในทางที่ว่าจะต้องมีการหักล้างกันบ้างนะคะก็อาจจะส่งผลให้เจ้าชะตาเนี่ยนะคะอาจจะมีปัญหามีอุปสรรคเรื่องการเงินบ้างนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคุณก็ต้องผ่าเขาเรียกว่าไงฝ่าฟันหรือผ่านพ้นปัญหาเหล่านี้ให้ได้ก่อนนะคะแล้วคุณก็จะประสบความสำเร็จในเรื่องการเงินตามมานั่นเองนะคะในสิ่งที่มองเห็นส่วนเรื่องความรักความสัมพันธ์เนี่ยนะคะ เจ้าชะตาก็จะมีความรักที่มีความสุขความสดชื่นเนี่ยนะคะเจอปนด้วยความ หงุดหงิดอาจจะมีความ ขี้ระแวงหรือว่าคิดมากบ้างนะคะในช่วงที่ ต้นเดือนเนี่ยนะคะหรือว่า ครึ่งเดือนแรกนะคะเขาเรียกว่าครึ่งเดือนแรกเนี่ยนะคะแต่ว่าความสุขความสำเร็จเกี่ยวกับเรื่องความรักเนี่ยมีนะคะไม่ใช่ว่าไม่มีแล้วก็ มีความสุขความสมหวังได้ดีด้วยนะคะในช่วงครึ่งเดือนแรกนะคะแต่อาจจะมีความหงุดหงิดใส่กันบ้างมีความหึงหวงกันบ้างนั่นเองแต่เมื่อหลังวันที่สิบสี่กรกฎาคมไปดาวศุกร์ย้ายนะคะดาวศุกร์ย้ายเข้าสู่ราศีเมถุนเนี่ยนะคะช่วงนั้นเจ้าชะตาเนี่ยนะคะ ก็อาจจะคาดหวังอะไรเกี่ยวกับความรักความสำเร็จยังไม่ค่อยได้นะคะเพราะว่าดาวศุกร์เนี่ยตกในเรือนวินาศนั่นเองอาจจะมีความรักที่ไม่ค่อยสมหวังเท่าไหร่ นะคะหรือคาดหวังความสัมพันธ์ความเจริญก้าวหน้าก็อาจจะไม่มีตรงจุดนั้นนะคะเพราะฉะนั้นในช่วงครึ่งเดือนหลังนี้ก็ต้องระมัดระวังเรื่องความสัมพันธ์หน่อยแต่ว่าถ้าประคับประคองไปเรื่อยๆนะคะก็ไม่มีปัญหาอะไร นะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยนะคะตัวของเราเนี่ยนะคะถ้ามีสติอยู่ตลอดเวลาทำอะไรก็เกิดความสำเร็จค่ะแต่โดยรวมแล้วดวงชะตาค่อนข้างที่จะดีมีการปรับเปลี่ยนการเปลี่ยนแปลงในเรื่องการงานด้วยนะคะ จะมากจะน้อยก็ขึ้นอยู่กับพื้นดวงของแต่ละคนด้วยนะคะแล้วก็ เป็นแนวโน้มในทางที่ดีนะคะเป็นทิศทางที่ดีด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็จบคำทำนายแล้วขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุข แล้วก็มีสติในการใช้ชีวิตให้มากๆนะคะอย่าลืมสร้างกุศลด้วยการไหว้พระสวดมนต์เจริญภาวนากันนะคะแล้วชีวิตจะมีความสุขค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ